แล้ว แล้ววันแรกที่เราไปถึง Host Family มารับแบบไหนอะไรยังไงเหรอ
อือฮึ
เล่าให้ ให้เพื่อน ๆฟังหน่อยสิ
อ๋อ ครับผม ตอนแรกผม เอ่อ ต้องเท้าความว่าผมต่อเครื่องประมาณ สอง ที่เนาะ ตอนแรกอยู่ที่กรุงเทพ เอ่อสุวรรณภูมิมั้ง
ครับ
ทีนี้ผมก็ไปต่ออีกที่หนึ่ง จังหวัด เอ่อ ประเทศหนึ่งผมจำ จำชื่อไม่ได้ ทีนี้จากประเทศนั้นเนี่ยผมก็ไปลงที่นิวยอร์ก
อืม
เอ่อ ผมไปกับเพื่อนอีก สอง คนครับ ซึ่งก็ ซึ่งก็ง่ายอยู่ เพราะว่าผมก็ตามตูดเข้าไปอะเนาะ <chuckles> ก็ไม่ได้อะไรมาก
อาก็มีเพื่อนเนาะ <chuckles>
ซึ่งบางคนเขาไปคนเดียว เขาต้องเตรียมตัวในจังหวะนั้นอีก อีกมันก็จะยากไปหน่อย
อืม
แต่ว่าผมก็ตามตูดเข้าไป
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ไปแยกกับเพื่อนคนสุดท้ายที่นิวยอร์ก เขาก็จะไปลงอีกรัฐหนึ่ง ผมก็จะไปลงอีกรัฐหนึ่ง เอ่อ <clears throat> ทีนี้อะด้วยความที่ว่าผมรู้ว่า Host ของผมเป็น เอ่อ เป็นคุณยายอายุ แปดสิบสอง มั้งครับ ก็คือค่อนข้าง
อ๋อ
ค่อนข้างมีอายุ แล้วก็เขาจะไม่ค่อยเล่น
ค่ะ
ไม่ค่อยเล่น Social มาก ตอนแรกผมระหว่าง ระหว่างที่ผม เอ่อ รอ Host รอ Host Family ผมก็จะทักไปหาเขาในอีเมล ใช่ไหมครับ โอ้โฮ เขา เขาไม่ตอบผมอะพี่ เขาไม่เล่นโทรศัพท์อะ นี่คือผมแบบ
<chuckles>
ผมก็ไม่รู้อะว่าแบบเขาไม่เล่นโทรศัพท์ แล้วเขาจะรู้เหรอว่าผม ว่าผมมา พี่เก็ตเปล่า?
อา เก็ต ๆ ๆ
อา เฮ้ย ผมก็ลงไปปุ๊บแล้วแบบ อืม มันไม่ มัน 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 มันไม่มีใคร <chuckles> มัน มันไม่มีใครทักหาผม ผมไม่ทักหาใคร แล้วผมก็ลงมาอยู่ที่ Ohio แล้วอะครับ ผมก็ เฮ้ย เขา เขาจะมารับผมหรือเปล่า หรือว่าผมจะต้องมาเป็น homeless อยู่ที่อเมริกา อา ทีนี้ผมก็ลง <clears throat> ลงจะไปเอากระเป๋าชั้น หนึ่ง ผมก็นึกว่าตอนแรกเนี่ยต้องไปเอากระเป๋าก่อน แล้วก็ลากกระเป๋ามาเจอ Host ตอนแรก Host เขาดักรอผมอยู่ที่รางกระเป๋าเลยครับ เขาก็ถือเป็นป้าย
โอ้
เป็นป้ายใหญ่ ๆ ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าเขาอีก
ค่ะ
เขียนว่า Welcome home แบบ เออ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ แล้วเขียนชื่อผมไปโอ้
อา
น่ารัก แกก็ยิ้ม โอ้โฮ ผมว่าอบอุ่นดีนะ ผม
แล้วแล้ว
มันเหมือนไกด์อะพี่ มัน มันดี
แล้วตรงนี้ของหนู บ้าน บ้านที่อยู่ค่ะ มีใครอยู่บ้าง?
เอ่อ ผม ผมมี สอง Host Family ใช่ไหมครับ ตอนแรก ตอนแรกเป็นคนแรก นี่ที่ผมย้ายมาเป็นคนที่ สอง บ้านแรกเนี่ยเป็น เป็นแค่ผม แล้วก็ Host ที่เป็นคุณยาย แล้วก็
อา
เด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนอีกคนหนึ่งที่เป็นอิตาลี
ค่ะ
ก็มีแค่ สาม คนครับ แล้วก็บ้าน บ้าน บ้าน บ้านใหญ่อยู่พี่ ก็คือ ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย มีกันแค่ สาม คนเนี่ยแหละครับ เหงา ๆ หน่อยตอนแรก
แล้ว แล้วพอเปลี่ยนมาเป็น
อืม
Host นี้เป็นยังไงมั่งคะ?
คือเหตุผลที่ผมเปลี่ยนมาเป็น Host นี้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่า คุณยายแกก็มีอายุ ใช่ไหมครับ แกเป็นคนดีนะ แล้วก็ แต่แกมีอายุ แล้วก็ทีนี้เหมือนเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนอีกคนหนึ่งเขามองว่า เขาไม่ค่อยได้ออกไปไหน
อ๋อ
คือผม ผมไม่ได้มีปัญหานะ ผมก็แบบ เอ่อ อยู่ อยู่บ้านผมก็แก้ปัญหา ผมก็ออกไปเล่นบาส ออกไปทำอะไรบ้างบางครั้ง แต่เหมือนเขามองว่า เออ แบบไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วก็ แล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาไม่ค่อยสบายใจอยู่ที่นี่ เขาก็เลย
อืม
ทักไป ทักไปกับทาง Area Area Rep ก็คือเป็นผู้ดูแลของ ของทางอเมริกาอีกทีหนึ่งซึ่ง
อาผู้ดูแลเราที่นู่นเนาะ
ซึ่งสุดยอดมาก เขา สุดยอดไหม ก็คือเขาทักไป สมมุติทักไปวันที่ หนึ่ง บอกว่า เฮ้ย เนี่ยไม่โอเคนะ
ค่ะ
ต้องการที่จะเปลี่ยน Host เขาก็มาคุยกับผมก่อนนะว่า เออ เนี่ยแบบขอเปลี่ยนไปอยู่ ไปอยู่อีกบ้านหนึ่งได้ไหม อะไรแบบนี้ได้ไหม ผมก็ อา ก็แล้วแต่เขา ทีนี้เขาก็ทักไปหา Area Rep ทักไปวันแรก วันที่ สอง ได้เปลี่ยนเลยครับ <chuckles>
อืม แสดงว่า Area Rep ดูแลดีถูกไหมล่ะ
ดูแลดีครับ แต่ที่ ที่มันฮาก็คือ ผมอะได้ย้ายไปอยู่กับ Area Rep ก็คือตอนนี้ Area Rep เป็น Host ของผม <chuckles> เก็ตไหม
อ๋อ
<chuckles> แล้วผมก็ต้องหา
เก็ตละ ๆ
Area Rep คนใหม่ ที่ผม ผมโคตรงงอะ <chuckles> อา แต่ก็ ก็นั่นแหละครับ ก็ดี ทีนี้มาบ้านหลังที่ สอง ก็ ผมผมเจอ
อืม
ผมไม่อยากเรียกว่าปัญหา แต่ผมเจออะไรที่มันยากกว่าบ้านหลังแรกเยอะพอสมควร ก็คือบ้านใหญ่กว่า แต่คนก็มากกว่า เอ่อ ผมน่าจะมีคนอยู่ประมาณ เต็ม ๆ คือ แปด หกถึงแปด คนนะพี่ อยู่ในบ้าน
อืม
แล้ว แล้วก็มีห้องน้ำห้องเดียว
อ๋อ
<chuckles> ที่มันจะแบบ บางครั้งแบบผมอยู่บ้านเนี่ย บ้านผม เอ่อ มีห้องน้ำใน ในตัวห้องนอน ใช่ไหมพี่ คือผมปวดท้อง ผมอยากไปขี้ ผมก็ไปขี้ได้เลย แต่ผมอยู่บ้านนี้ผมก็ต้องรออีก
อา
ผมปวดขี้ ผมเกือบขี้แตกอะพี่ มีวันหนึ่งอะ <chuckles> ลูก Host ลูกสาว Host แกอาบน้ำ แล้วผู้หญิงมันอาบน้ำนาน ใช่ไหมพี่
อา
ผมก็เคาะประตู สาม รอบ ผมเกือบขี้แตกอะพี่ โอ้ มัน เกิน <laughs> นอกเรื่องไปหน่อยนอกเรื่องไปหน่อย
อันนี้ก็อันนี้ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแหละเนาะก็คือ
มันเป็นเป็นการเป็นการเรียนรู้อะไรใหม่
เอ่อเราก็จะได้
ๆ
เราก็ได้ปรับตัวไงว่า เออ ปกติตอนอยู่บ้านน่ะมันก็เป็นแบบหนึ่งพอเราไปอยู่ที่อื่นก็เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ค่ะ
เป็นอยู่บ้านแล้วก็อีกแบบหนึ่ง ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ถูกครับ <chuckles>
ใช่ ถ้าเราปรับตัวได้เราก็อยู่ได้อย่างสบายเนาะ
เราก็อยู่ได้ครับเราก็โตขึ้นครับ ถูกครับ <chuckles>
แล้วที่โรงเรียนบ้างดีกว่า ตอนนี้ที่โรงเรียนหนู หนูเรียนโรงเรียนชื่ออะไรนะคะ บอกเพื่อนอีกรอบหนึ่งสิ
อ๋อ ผม ผมอยู่ Ohio ใช่ไหมครับ อยู่ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นจังหวัด จังหวัดชื่อ Lorain ที่ก็เป็น เป็นโรงเรียนของตัวเมืองนี้เลย ชื่อว่า Lorain High School ครับ
ค่ะ อา
อาใช่
แล้ว เรียนที่นั่นกับเรียนที่เมืองไทย มันแตกต่างกันยังไง? ที่เรารู้สึก ที่เรารู้สึกว่าความแตกต่างของมันระหว่างที่เรียนที่ไทยกับเรียนที่อเมริกา
อืม แตกต่างยังไง แตกต่างเยอะอยู่นะผมว่า คือตอนแรกผมนึกว่าอเมริกาเนี่ยมันจะ มันจะดีกว่าไทย แบบ เก็ตไหมพี่ ผมรู้สึกว่า เออ ไหนเราจะเลือก เลือกเรียนได้ ไหนเราจะ เราจะเลือกโรงเรียนเองได้ อะไรเงี้ย แล้วแบบ เก็ตไหมพี่ มันดู มันดูสบายกว่าไทยเนาะ ที่เราเรียน เจ็ดถึงแปด คาบ แล้วก็มีสอบอะไรโรงเรียนผมไม่มีสอบเนาะ
อา
ทีนี้ เอ่อ โรงเรียนผมมีเรียน สี่ คาบ สี่ คาบต่อวัน
ค่ะ
ห้า วันต่อสัปดาห์ แล้วก็จะมี สอง เทอม อีกเทอมหนึ่งก็เป็น สี่ คาบเหมือนกัน <coughs> ทีนี้ก็ มันก็ ผมเริ่มเรียนตอน เจ็ดโมงยี่สิบห้า ซึ่งค่อนข้างไวนะ เดี๋ยวคาบแรกเริ่มเจ็ดโมงยี่สิบห้า
อาค่อนข้างเช้าเนาะ
คือ เจ็ดโมงยี่สิบห้า อยู่ไทยผมเพิ่งตื่นครับ <chuckles>
<chuckles>
ซึ่งเราก็ต้องตื่นประมาณประมาณตีห้าถึงหกโมงอะพี่ ซึ่งก็
อืม
ก็ก็ได้ปรับตัวอีกแล้ว แต่เขาก็จะให้เลิกเรียนเร็วกว่าปกติก็คือเลิกเรียนประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่ง
อ๋อค่ะ
อยู่ไทยผมเลิกประมาณประมาณสี่ห้าโมงเนาะเขาเหมือนจะส่งเสริมให้เด็กไปเหมือนตื่นเช้าแล้วไปโรงเรียนใช่ไหมครับแล้วก็เอาเวลาช่วงบ่ายเนี่ยเลิกเรียนแล้วไปทำอะไรที่ชอบดีกว่าผมว่าเขาน่าจะต้องการที่จะ
ใช่ก็ไปทำกิจกรรมเนาะ
ไปทำไปทำงานไปหาตัวเองซึ่งซึ่งก็ดีผมว่าใช่ครับ
อืม แล้ววิชาเรียนตอนนี้เรา เราเรียนอะไรบ้างคะ ที่บอกว่า สี่ คาบ
อ้ออ้อใช่ครับตอนนี้ผมอยู่เทอมสองผมอยู่เทอมสองแต่ว่าซึ่งเทอมสองวิชาก็จะแตกแตกต่างจากเทอมหนึ่งเนาะเอ่อเทอมหนึ่งเนี่ยผมมี
อาเป็นยังไงบ้าง?
mindset ที่ว่าโรงเรียนยากๆเอาไว้ดีกว่าโรงเรียนอะไรที่มันหาเรียนอยู่ที่ไทยไม่ได้ดีกว่าซึ่งผมก็จัดไปเลยผมจัดแคลคูลัสผมจัดเอ่อผมจัดเอ่อประวัติศาสตร์อเมริกาซึ่งซึ่งมันเป็นวิชาบังคับประวัติศาสตร์อเมริกาการเมืองอเมริกาแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตเนาะจะเป็นวิชาบังคับสี่วิชานี้เทอมแรกเนี่ยผมลงคณิตกับกับประวัติศาสตร์ไว้ละทีนี้มันก็จะเหลือสองอันที่ผมต้องลงใช่ไหมฮะก็คืออังกฤษ
อา โอ้ อืม ค่ะ อา ใช่
กับอังกฤษกับกับ
การเมือง
กับการเมืองซึ่งผมมาลงเทอมนี้ซึ่งเทอมแรกเนี่ยผมลงยากแล้วทีนี้ผมก็รู้สึกว่าผมเหนื่อย <laughs> เพราะว่ามันมันผมจะผมลืมไปว่ามันไม่ใช่ภาษาไทยเนาะเราไปลงยากแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษอีกแล้วไหนจะเรื่องต่างๆไหนจะเรื่องเพื่อนไหนจะเรื่องอะไรที่เราต้องไปหาอีกมันก็จะเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมผมก็คิดว่าแต่ว่าตอนก็ผ่านมาได้ดีนะผมรู้สึกว่ามันมันเรียนง่ายกว่าไทยนะผมว่าถ้าไม่นับว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะนะ
<chuckles> อืม อา อา
เพราะว่าสามวิชา
คือบทเรียนมันง่ายกว่าใช่ไหม?
บทเรียนบทเรียนมันง่ายกว่าเขาไม่ได้เน้นให้แบบไปแบบไปสอบไปทำเพื่อไปสอบอะไรขนาดนั้นเขาก็เหมือนเออทำงานไม่มีสอบอะไรเงี้ยเพราะว่าสอบปลายภาคของเขาก็เป็นโปรเจกต์
อืม อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
สี่วิชาเนี่ยเทอมแรกสามวิชาแรกผมได้ A นะวิชาสุดท้ายผมได้ F <laughs> อ่ะก็ก็ก็เป็นประสบการณ์ไปมานั่งแก้ F ก็ก็ก็ดีก็ดี
อืม ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ไปเนาะใช่ ก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ติด เอฟ อะมันแก้ยังไง อาก็ไปมาแล้วก็เอาให้รู้ไปหมด
ติด F ประวัติศาสตร์ <laughs> น้องๆอย่าลืมเรียนประวัติศาสตร์มาก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวติด F แบบพี่
<chuckles> คำแนะนำของพี่ปูติน ก็คือน้อง ๆ อย่าลืมเรียนประวัติศาสตร์ไปก่อนนะครับ ใช่ไหม?
โอ้ยากยากไปอ่านอ่านมาก่อนคำศัพท์พื้นฐานไม่รู้เรื่องเลย
ตอนตอนที่หนูเจอ
อืม
Host ครั้งแรกอะ หนู อ่า มีของไปฝากเขาไหม?
อ้อผมซื้อกางเกงช้างไปฝากครับ
แล้วก็ ข แล้วเขารู้สึกยังไง?
ก็เออมันเป็น basic เขาเอ่อ host คนแรกก็เป็นแกเป็นคุณยายแล้วแกก็จะแบบแกก็จะฮาฮาขำๆแกก็จะไม่ได้ขอบคุณอะไรมาก
อา
อ่านักเรียนแลกเปลี่ยนที่เป็นอิตาลีก็เออขอบคุณเขาไม่เคยเห็นช้างครับพี่
เหรอ
เอ่อ เหมือนทาง ทางยุโรป ทางอเมริกามัน เขาเห็นแหละครับ แต่ว่ามัน มัน มันเข้าหาได้ มันเข้าถึงได้ยากกว่าไทยผมว่า
อ๋อมันจะไม่เหมือนของไทยเนาะ ไม่เหมือนคนไทย
ใช่ๆ ผมก็ซื้ออะไรที่เป็นช้างไปฝากเขา ถูกใจกันใหญ่ <chuckles>
แล้วเพื่อน ๆ ที่นู่นน่ะ ตอนที่หนูอยู่ในโรงเรียนค่ะ เพื่อน ๆ เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม
เอ่อ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนนะแต่ว่า
หาเพื่อนยากไหมดีกว่า
อา แบบนี้ เอ่อ <coughs> ยาวเลยเรื่องนี้ คือจริง ๆ ก็แล้วแต่คนนะว่า เอ่อ เข้าใจไหม บางทีเพื่อนก็แย่ บางทีก็
อืม
บางทีก็ดี ก็แล้วแต่โรงเรียน แล้วแต่สังคมที่เราไปเจอ แต่ผมเนี่ยโชคดีที่ ที่ค่อนข้าง ค่อนข้างได้เพื่อนไว แล้วก็เหมือน เหมือน เหมือนทางโรงเรียนอเมริกาเขาจะสลับเทอมกันทุกวัน ใช่ไหม แล้วเหมือน เอ๊ย เขาจะสลับเทอมกันทุก
อืม
ๆ ครึ่งปี แล้วเพื่อนเขาจะเจอเจอ
อ๋อ
เจอกันแบบ เก็ตไหมครับ มันคละกันไปเรื่อยๆเป็นหมุน
ก็คือมันหมุนห้องเหรอ?
ๆ ห้องไปเรื่อย ๆ เขาจะคละกันไปเรื่อย แล้วช่วงอาทิตย์แรก ๆ เดือนแรก ๆ เนี่ย อาจารย์เขาจะ เขาจะส่งเสริมไปให้ทำเป็นงานกลุ่ม ให้ communicate กันในระหว่างชั้นกันมากกว่า
อา
ซึ่งใน ในจังหวะนั้นเราก็ได้คุยนะครับ เราก็ได้ ได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน ซึ่งได้เพื่อนไวครับ
ดีมาก
ก็
ๆ
ผม ผมคิดผิด เพราะว่าวันแรก ๆ ผมไม่ได้อยากไปหาเพื่อน ผมไม่ใช่คนที่จะ เข้าใจไหม จะไปเดิน ไป เดินไปคุยกับคนแปลกหน้า
อา
ภาษาอังกฤษเราก็ยังไม่ได้ ผมได้แค่ Yes No Okay ครับ ตอนแรก ผมก็ไปเก็บตัวอยู่ในห้องสมุดประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ทางนี้ ผมก็ เออ เราก็ไป ไปคุย ๆ ไปเต๊าะ ๆ เขาดีกว่า เพราะว่า นะครับ เปิดประสบการณ์ให้ตัวเองก็น่าจะ น่าจะดีกว่ากักตัวเงียบ <chuckles> ๆ
เนาะ
ครับ